พี่น้องๆชาวสองล้อทั้งหลายนะครับ นี่ผมได้สั่งของมาจากร้านดูดูดู ร้านทัศนยนต์นะ สองวันถึงบอกเลยเร็วราคาก็ถูกส่งเร็วทันใจนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาแกะกันว่ามีอะไรบ้างนะครับ จะเซอร์ไพรส์ไม่เซอร์ไพรส์นะครับ เริ่ม เข้ามือ อืมปาโต นี่นะครับ อย่างสวย อันนี้เป็นสายถักนะ ราคาหนึ่งร้อยสามสิบห้าบาท สายถักถูกนะบอกเลย สวยก็สวย แล้วก็จะเป็นอ่ะโซ่แล้วกัน โซ่ อาร์ เค ร้อยยี่สิบข้อ สามร้อยห้าสิบบาท จะประมาณนั้นน่าจะประมาณ ดู อืม สีเขียวนะ นี่ ร้านทัศนยนต์ถูกถูก สปอนเซอร์ต้องเข้าเลย ต่อไปก็จะเป็นแกนหน้านะ แกนหน้าไอ้นี้ สองร้อยสี่สิบบาท อืม นี่ สวยด้วยสุดทอง แล้วก็จะเป็นปั๊มแล้วกัน ปั๊มเต่านะ โลโก้แดง นี่ เก้าร้อยห้าสิบบาท นี่มาพร้อมขาปั๊มด้วย อ่ะ มาพร้อมขาปั๊มแล้วก็น็อตหัวเฟือง เก้าร้อยห้าสิบ
พร้อมยกใส่
อ่า ถูกมากบอกเลย เหมือนไปโปรโมทให้เขายังไง <laughs> ต่อไปก็จะเป็น เอ่อ อะไรนะ โชคนะครับ โชค นี่ โชคในตอน ไอ้นี้ราคา หกร้อยแปดสิบบาท อืม สไตล์เด็บงบน้อยอ่ะ ไม่ต้องพูดเยอะเจ็บคอ ถูกนะบอกเลย ต่อไปนี่ มาชมพระเอกในงานนี้กัน ว้าว นี่ ผมบอกแล้วผมต้องจัดอยู่แล้ว ดุมย่อนี้ได้มาในราคาพร้อมส่งไอ้นี่มา ไอ้นี่มาก่อน ผมสั่งมาก่อน สองพันเจ็ดร้อย แล้วก็พร้อมขึ้นก้านมาเลย มาครบเลยนะ ดูได้อะไรบ้าง ได้จาน แล้วก็ได้สเตอร์ ได้น็อตหัวเฟืองมา สองพันเจ็ดร้อย นะครับ ถูกบอกเลยคุ้ม สองพันเจ็ดร้อย เนี่ย เดี๋ยวไปดูตอนเราประกอบกันเลยไป let's go เราก็ได้ไปเปลี่ยนยางเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้ เดี๋ยวเราก็จะมาประกอบ กันเลย ที่แรกสีทองนะ เปลี่ยนสีแดง อะไรที่จะต้องใส่ ซื้อมาก็สายถัก ก็จะเป็นปั๊ม แล้วก็โซ่ แกนหน้า แล้วก็โชค นะจ๊ะ นิดหน่อย ไป เดี๋ยวเราก็ไปเริ่มประกอบกันเลย ตอนนี้ก็ใส่โช้คเสร็จแล้วนะ เกือบมีปัญหาไปนิดนึงนะเนี่ย โอเค ต่อไปไปใส่อะไรต่อ ใส่ล้อแล้วก็ใส่ปั๊มหน้านะ Let's go เอ้ย นี่ก็ใส่ล้อเป็นที่เรียบร้อย ว้าว นี่ก็ปั๊มนะ แล้วก็ล้อ ล้อนี่เป็นขอบของทรงเอ เข้ากับเบ้าหน้าดีนะ ไม่รู้ว่ามันจะทนหรือเปล่า พี่ก็ต้องลองใส่ดู อ่ะล้อก็ได้ใส่ ล้อแล้วก็ใส่ปั๊มมันที่เรียบร้อย ต่อไปเรากำลังจะใส่สายแล้ว สายถักนะครับ สายถักทั่วไป ยางนี่รู้สึกมันจะใหญ่อยู่ยางหลัง เดี๋ยวค่อยเปลี่ยน
เดี๋ยวค่อยขโมยจากคันโน้น
<laughs> เดี๋ยวค่อยขโมยของเพื่อนเอา แล้วจะถ่ายให้ดูเลย ตอนใส่สาย ราคาไม่แพงได้ขนาดนี้ก็ถือว่าคุ้มอยู่นะ ใส่สายเลยครับ ขั้นตอนการใส่สายนะ
ต้องลองยางอะไรไม่รู้
มันมีให้อยู่อยู่ในกล่องนะใช่ไหม อันนั้นซีนตัวนั้นแหละ แล้วหัวนู้นมันเถมมาทำไมผมไม่เข้าใจ
อืมเยอะไปนะบางที
คุ้มอ่ะของมันคุ้มอ่ะ <laughs> แต่ไม่เยอะเกิน ไปอุดหนุนกันด้วยนะครับร้านทัศนยนต์เนี่ยสปอนเซอร์ต้องเข้าแล้วแหละแบบเนี้ย
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ มันต้องลองสองอันเลยวะ
นี่ เอาเป็นว่าเดี๋ยวพอใส่เสร็จเดี๋ยวท้ายดูอีกทีก็ได้ ตอนนี้เราก็ใส่เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ปั๊มสายถัก ล้อ แล้วก็โช้ค เกียร์โยง ภายนอกก็จะประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วแหละ อืม คงมันเบลอๆเดี๋ยวใส่เฟรมแล้วเดี๋ยวถ่ายให้ดู ภาพเต็ม ว้าว ขอบแดง สวยเลยอ่ะบอกเลย นี่ก็ใส่เสร็จหมดแล้วนะ เดี๋ยวก็รอเครื่องอย่างเดียวแล้วแหละ น่าจะมีเครื่องแล้วก็อะไรอีก นิดนึงมั้งนะ เวลาเดี๋ยวเครื่องมายังไงเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูนะแล้วก็เดี๋ยวอยากให้ผมทำอะไรอีกก็เม้นต์มาได้ วันนี้ก็เสร็จเพียงเท่านี้แหละ ไม่มีอะไรแล้วแหละ เครื่องนี้ผมจะใบ้ให้ว่าเป็นสี่วาล์วแล้วกันนะ แต่ยังไม่บอกเครื่องในมันจะชักเท่าไหร่นะ สี่วาล์วรอติดตามได้เลยครับ ยังไงผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ผมเป็นกำลังใจทำคลิปต่อนะครับ ขอบคุณครับ
One, two, three, come on! Come on.